วันนี้ผมจะมาพูดถึง เกี่ยวกับอนิเมะเรื่องดาบพิฆาตอสูรนะ ซึ่ง ผมจำไม่ได้แล้วมันเป็นช่วงณ เวลากี่ปีอ่ะ เพราะโดยส่วนมากเนี่ยผมจะไม่ค่อย สนใจหรือตามข่าวอนิเมะสักเท่าไหร่ จะตามเฉพาะเรื่องที่ชอบ หรือไม่ก็รอให้มันมีข่าวอะไรก็ไม่รู้อะดังๆน่าสนใจน่าสนใจมันเด้งขึ้นมาหน้าเฟซหน้า YouTube เองอะไรเงี้ย ถ้าเห็นว่าน่าสนใจ เดี๋ยวจะไปหาดูอะไรแบบเนี้ย ซึ่งแน่นอนแหละช่วงระยะเวลาหลายปีมาเนี้ย ดาบพิฆาตอสูรมันดังและมันมีกระแสมากๆและผมเห็นผมก็รู้สึกว่าเฮ้ย เอออนิเมะอะไรนะ ภาพสวยจังฉากสู้โคตรดีเลยตัวละครออกแนวจอมยุทธนักดาบอะไรแบบเนี้ย อยากดูบ้างอะ่ะแต่ก็ไม่มีโอกาสได้ดูสักที และมันก็ถึงเวลานั้น จำไม่ได้แล้วย้อนไปกี่ปีอ่ะแต่ว่า คือช่องเก้าเนี่ยได้เอาดาบพิฆาตอสูรซีซั่นหนึ่งเนี่ยมาฉาย ผมก็เลยถือโอกาสนั้นดูซะเลย ถ้าถามผมนะ ตอนผมดูซีซั่นแรกเนี่ย ผมยังยังไม่ค่อยโดนกับเรื่องนี้ว่ะแต่ถ้าถามผมในซีซั่นแรกเนี่ย มันก็มีหลายบทเหมือนกันนะ ที่ผมชอบและผมไม่ชอบอ่ะต้องบอกก่อนว่า ผมเป็นคนเนี่ยชอบดูหนังหรือละครหรืออนิเมะอ่ะแบบแนวแนวบูนะบูกันมันๆอ่ะแต่ก็นั่นแหละถ้าแบบมาบูกันเฉยๆไม่มีเนื้อเรื่องอ่ะเดินเดินไปสู้กันอย่างเงี้ย ผมก็ไม่ค่อยอินอ่ะ ผมจะชอบแนวแนวแบบ เนื้อเรื่องต้องไม่เร็วไปไม่ช้าไปต้องมีเนื้อเรื่องบิ้วให้อารมณ์มันถึงถึงขั้นก่อน แล้วค่อยมาสู้กันน่ะ คือจะว่าไงดีอย่างซีซั่นหนึ่งเนี่ย บางบทอะเนื้อเรื่องแม่งปูแม่งปูมาดีมากบางบทเดินไปเดินมาเอาหวดกันซะและอะไรอย่างเงี้ยผมเลยแบบมีบทที่ชอบ กับไม่ชอบแต่ก็มีตัวละครที่ชอบนะอย่างเนซึโกะเนี่ยอันนี้คงไม่ต้องพูดนะใครๆก็ชอบ ผมเห็นไอ้ตัวละครเนี้ยมานานแล้วพอมาดูเอง ผมก็ชอบว่ะอะไรเงี้ยแต่ถ้าถามผมที่ผมเริ่มรู้สึกว่า ชอบเรื่องนี้จริงๆก็คือเนี่ยไอ้ไอ้บทรถไฟอ่ะไอ้บทรถไฟกับไอ้ย่านเริงรมย์อ่ะโอ้โห อย่างอ่ะต้องบอกอย่างนี้ ไอ้บทรถไฟเนี่ยผมว่าเนื้อเรื่องมันก็ไม่ได้สนุกอะไรขนาดนั้นนะแต่เพราะหลายๆองค์ประกอบมันลงตัวอย่างเรนโกคุอย่างเงี้ยโอ้โหเก่งจัด เท่จัดเสียสละอะไรเงี้ยคือขลังจัด แต่ไอ้บทที่ผมคิดว่าเนื้อเรื่องมันดีจริงๆเนี่ยคือไอ้ย่านเริงรมย์เว้ย คือผมดูอ่ะเฮ้ยโคตรโคตรลุ้นอ่ะ โคตรลุ้นแบบโหแบบมันได้อารมณ์ยังไงนะเหมือนแบบผีปีศาจ ฆาตกรปะแบบมันมันสืบสวนกันมันมากอ่ะแบบคือผมชอบมากอ่ะแต่พอถึง ถึงบทบูกันโหบูกันมันมากจริงๆมันมันจริงๆอย่างเสาหลักอูซุยเนี่ยโอ้โหฟันดาบหวดกันแบบยับอะโอ้โหชอบชอบมาก ส่วนไอ้พวกทันจิโร่ที่สู้กับพวก เออมันสู้กับใครนะจำไม่ได้สู้สู้กับไอ้ไอ้ตัวใช้ผ้าใช่ไหมมันชื่ออะไรนะไอ้ดาคิใช่ไหมเออก็มันดี ส่วนหมู่บ้านช่างตีดาบเนี่ยผมว่าเนื้อเรื่องใน part ปัจจุบันเนี่ยมันไม่มีอะไรเลยนะมันมันได้ดีตรงย้อนอดีตแค่นั้นนะแต่ก็นั่นแหละมาบทเนี้ยผมโคตรชอบมิซึริเลยมันชื่อมิซึริเปล่าวะผมชอบเรียกมันว่าคันโรจิอ่ะไอไอเสาหลักที่เป็นผู้หญิงอ่ะ เสาหลักที่เป็นผู้หญิงที่มันใช้ดาบแบบคล้ายๆแส้เวลา สไตล์การต่อสู้แบบตีลังกาหน่อยอะไรเงี้ยจะตีลังกาเล่นท่ายากอย่างเงี้ยเออผมชอบยายมิซึรินะ กับไออสูรฮังเทนงูผมว่าเป็นอสูรที่โคตรเท่เลยเออ คือคือผมดูถึง ผมดูถึงแค่แค่ตรงนี้แหละไอ้บทหมู่บ้านช่างตีดาบอ่ะเออ อ่ะถ้าพูดแบบขอขอสรุปนะคือ ได้ยินชื่อเสียงมานานแล้ว พอดูซีซั่นหนึ่งเนี่ยมันก็มีอันที่ชอบและไม่ชอบเพิ่งมาชอบตอนบทรถไฟกับหมู่บ้านช่างตีดาบ บทรถไฟเนี่ย เนื้อเรื่องก็สนุกดีแต่ยังไม่ขนาดนั้นแต่เรนโกคุนี่เท่มากขลังมากแต่บทย่านเริงลมเนี่ยโห อันนี้สืบสวนกันมันมากส่วนหมู่บ้านช่างตีดาบเนี่ยเนื้อเรื่อง part ปัจจุบันไม่มีอะไร แต่ย้อนอดีตซึ้งพอได้ ชอบฮังเทนงูกับมิซึริมากเลยก็ประมาณนี้ครับ เออเสียใจจริงๆผมไม่รู้นะว่าเนี่ยณณตอนนี้นะปัจจุบันที่อัดคลิปเนี้ยคือมันมันเป็นช่วงที่ movie ปราสาทไร้ขอบเขตออกฉายไปแล้วเออ และเกมดาบพิฆาตอสูรภาคสองก็ออกมาแล้วจริงๆผมเก็บเงินมาเนี่ยมันพอจะซื้อเลยนะแต่ผมดันเอาเงินไปถลุงก็อย่างอื่นแบบลีลาสับสนตอนนี้นึกเสียใจมากเลยที่ไม่ได้ซื้อดาบพิฆาตอสูรภาคสองมาเล่นน่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าในอนาคตเนี่ย มันจะจบที่ภาคนี้ใช่ไหมหรือยังจะมีภาคหน้า เอาเป็นว่าถ้ามีภาคหน้าเนี่ยผมซื้อแน่ๆหรือถ้าภาคสองเนี่ยมันยังมี ดี แอล ซี ออกมาเรื่อยๆยังมีคนเล่นอยู่ก็อาจจะซื้อนะผมเสียดายมากอยากเล่นจริงๆอยากเบียวมากเลยอยากเป็นนักดาบมากเลยเอ้ยไม่แน่ใจไม่แน่ใจว่าอยากเป็นนักดาบหรืออยากเป็นอสูรก็ไม่รู้ เล่าสู่กันฟังครับจบแค่นี้